เอาสวัสดีค่ะ
ตรงกลาง
อ่า ตอนนี้เป็นช่วงที่
ค่ะอ่าอ่าตอนนี้เป็นไงบ้างคุณแม่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เอ่อเป็นช่วงที่อิ่มเอมมากค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ร่างกายแล้วก็จิตใจเต็มที่เอ่อที่ผ่านมา สาม ปีก็ดูแลรักษาร่างกายแล้วก็จิตใจเพื่อที่จะเพื่อที่จะเดินก้าวต่อไปอย่างมั่นคง แล้วก็ดูแลครอบครัวที่เขาอยู่กับเรามาตลอดเอ่อ เขาจะได้เดินต่อไปกับเราได้ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ ไม่ไม่หาย ถ้าเรายังซึมเศร้าอยู่ หรือว่าเรายัง เอ่อเสียใจกับเรื่องเดิมๆเขาก็จะไม่หายเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ตลอดสามปีที่ผ่านมาพี่ยู่ยี่ต้องเผชิญอะไรบ้างอะครับผม
สามปีนะคะ เอาจริงๆแล้วอ่ะที่พี่อยู่ข้างในพี่เอ่อ เป็น depression แล้วพี่ทานยาแบบเต็มแม็กเลย
ค่ะ
ก็ ก็ก็ยังไม่ได้ช่วยได้ดี แต่ตอนออกมาเนี่ยมันก็ต้องทานต่อเนื่อง ยี่มีความรู้สึกว่าตอนยี่ออกมา ยี่ตื่นคน แล้วยี่ก็กลัว กลัวคน มันเป็นอาการที่เกิดขึ้นมาเองเอ่อ ซึ่งมันก็คงเป็นปกติยี่ไม่ได้เจอคนจริงๆมาแบบนานมากอะเจ็ดปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่โทษตัวเองแล้วก็ไม่ตอกย้ำก็คือเอ่อเขียน บันทึกประจำวันทุกวันว่าวันนี้มีอะไรเกิดขึ้น เราควรจะทำอะไรให้ดีกว่านี้ เราเป็นคนที่เอ่อมีเมตตาพอหรือยัง เราเมตตาตัวเองไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันสำคัญกับเรา แล้วก็จะคอยเช็คตัวเองตลอด เอิ่มให้เวลาตัวเองในช่วงนั้นที่ไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ไม่ใช่ว่ายี่แบบ หยิ่งหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ คือยี่เองยี่คิดว่ายี่ยังไม่พร้อม ยี่ก็เลยยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ก็เป็นช่วงที่ดูแลตัวเอง ตอนนี้ยี่โอเคมากเลย โอเคทั้งร่างกายและจิตใจ เริ่มออกไปเอ่อยี่ออกกำลังกาย แล้วก็เอ่อดูแลลูกๆ แล้วก็เล่น sound sound healing ก็คือ crystal bowl กับ Tibet bowl ก็จะเป็นการรักษาด้วยเอ่อ เสียงนะคะ
อ่า
ก็เอ่อ ก็ in love กับมันมาก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สนุกแล้วมันช่วยคนได้ ส่วนเรื่องของวงการบันเทิง ก็กลับมาที่จะพร้อมรับงานเอ่ออะไรก็เอ่ออะไรที่ที่เคยทำมา ยี่คิดว่ายี่ก็ทำได้ดี แต่ว่าตอนนี้ยี่คิดว่ายี่คงทำได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยี่ผ่านอะไรมาเยอะ แล้วยี่ก็พร้อมกว่าสมัยตอนที่ยี่เด็กๆ เยอะค่ะ
มันทำให้เราได้ทบทวนหลายอย่างในชีวิตที่ผ่านมาด้วยใช่ไหมคะพี่
เออช่วงเวลาที่ ที่ผ่านมาเป็นการทบทวนทั้งสิ้นเลยค่ะ เป็นการทบทวนครึ่งหนึ่งว่าเราผ่านอะไรมาเจออะไรมา เป็นการที่อยู่กับปัจจุบันก็ส่วนหนึ่งว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้ เพราะว่าอะไรที่เราทำอยู่ตอนนี้มันจะส่งผลต่อไปในอนาคต อะไรที่มันแล้วไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้มันได้แล้ว เราก็ต้องปล่อยมันไป สิ่งที่เราไม่ควรทำมากที่สุดก็คือตอกย้ำตัวเอง โทษตัวเอง แล้วก็กลับไปกับเรื่องความผิดเดิมๆ เรื่องความคิดเดิมๆ เราจะไม่ก้าวไปไหนเลย อันนี้พูดถึงให้กับทุกๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าใครที่จะมีปัญหาอะไร มันไม่มีปัญหาอะไรที่มันน่าอับอาย มันเป็นปัญหาที่มาช่วยเราเดินต่อไป อย่างมั่นคง เอามันมาช่วยเราค่ะ อย่าเอามันมาทำร้ายเรา จริงๆค่ะ
พี่ยู่ยี่คะเพื่อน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 ๆมีส่วนในการช่วยเราเยอะมาก
เพราะว่ายุค
support มาตลอดเลยอันนี้พูดถึงเพื่อนเพื่อน
เพื่อนๆนะคะ ก็คือยี่ออกมายี่ก็ได้เจอเพื่อนๆที่อยู่ในวงการ แล้วก็ไม่อยู่ในวงการ เอ่อ ที่ยังเป็นเหมือนเดิมกับยี่นะคะ เอ่อ เยอะ แต่ว่าที่ผ่านมาที่ เอ่อ เจอเจอกันจริงๆก็จะมีพี่ต๊อบที่ เอ่อ เป็นเพื่อนในวงการอะนะคะ เอ่อ แต่จริงๆแล้วเราก็ทำโครงการอื่นด้วยกันด้วย แล้วก็ เอ่อ ส่วนใหญ่ก็ ที่ ที่ ที่ดูแลกันมาตลอดก็คงจะเป็นครอบครัวค่ะ คงเป็น เอ่อ สามี เอ่อ เก่าแล้วก็ลูกๆ แล้วก็ พี่ที่รักมากๆคือพี่จอย ซึ่งตอนนี้ดูแลเรื่องคิวที่อยู่ ก็แบบ แค่นี้ก็มั่นคงแล้วอ่ะ
ด้วยด้วยด้วย
คือน่ารักมากอ่ะ
ด้วยยุคนี้มันเป็นยุคของโซเชียลอะค่ะพี่ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นในโซเชียลไปซะทุกอย่างอดีตต่างๆอย่างเงี้ยค่ะพี่จะจัดการกับมันยังไงอะครับพี่
อืม ยี่คิดว่าไม่จำเป็นต้องจัดการกับ กับมันยังไงนะคะ เพราะว่าอดีตก็คืออดีต แล้วยี่ก็ไม่เคยอายที่มีอะไรเกิดขึ้นกับยี่ ยี่ทำความรู้จักแล้วก็ทำความคุ้นเคยกับมันมา
ขณะนี้นะคะการแสดงภาพยนตร์กำลังจะเริ่ม
มากพอสมควรแล้ว แล้วก็ เอ่อ โลกโซเชียลมันสอนในสิ่งที่ดีด้วยค่ะ อย่าเห็นว่ามันเป็นแต่เรื่องลบอย่างเดียว
อืมอย่างพอเรากลับเข้ามาวงการ วงการบันเทิงแล้วเราอยากทำอะไรบ้างครับผม
เอ่อ จริงๆเรายี่เปิดมากกว่าค่ะ ที่อยากจะ อยากจะดูไปว่ามีอะไรแบบสมัยนี้มันมีอะไรบ้าง เพราะว่างานที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นรีวิว เป็นอาจจะเป็นโฆษณาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ตอนนี้หน้าที่ของยี่คือดูแลตรงนี้
ขออนุญาตนะคะสำหรับลูกค้าท่าน
อ่าอ่า
ดูแลตรงนี้
ใดนะคะที่มีบัตรชมการแสดงนะคะละครเวทีเรื่อง
ให้เต็มที่แล้วก็ดูแลตรงนี้ให้
รู้สึกยังไงหลายคนมองว่าเราไม่เปลี่ยนไปเลยกับสิ่งที่เคยเห็นมาสาวเช็ค
พิศวาส The Musical นะคะ ตอนนี้การแสดงด้านบนใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
การแสดงด้านบนใกล้จะเริ่มแล้ว
อ่า ก็โตขึ้นนะคะ
หากลูกค้านะคะเข้าไม่ทันด้านในนะคะต้องรอด้านหน้าสักครู่จนกว่าเราจะถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะเราถึงจะปล่อยเข้าไปนะคะ
โดยเฉพาะ จิตวิญญาณ เพราะว่ายี่ทำ ทำการบ้านเยอะมาก แล้วยิ่งได้โตขึ้นในเรื่องของจิตวิญญาณ เยอะ และยี่ก็แบบภูมิใจมากกับตัวเอง
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ถือบัตรชมการแสดงละครเวทีเรื่องพิศวาส The Musical นะคะ
ตอนนี้ตอนนี้ ร่างกายเรากลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะครับผม
ตอนนี้การแสดงด้านบนใกล้จะเริ่มแล้วนะคะรบกวนลูกค้า
ร่างกายยี่เต็มร้อยมาก ยี่แบบว่า
อ่า
ขึ้นด้านบนได้เลยนะคะ
ออกกำลังกายแล้วก็ weight lifting เพราะว่าอายุอย่างเราเนี่ยต้อง
หากลูกค้านะคะไม่ทันรอบการแสดงนะคะจะต้องรอดูอยู่ด้านหน้าสักครู่นะคะ
weight lifting แล้ว นะคะเพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อ
จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมทางทีมงานจะปล่อยเข้าไปด้านในนะคะลูกค้า
แล้วก็กล้าที่จะออกมาพบเจอผู้คนอะไรเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว
รบกวนลูกค้าทุก
อ่า
และยี่เป็นคนเฮฮามาก
ท่านเลยนะคะลูกค้าท่านใดที่ติดขัดชมการแสดงละครเวทีนะคะเรื่องพิศวาส
แล้วก็เพื่อนๆยี่ก็เฮฮาด้วย ก็จะ
The Musical นะคะตอนนี้
สนุกสนานอะ
เอาไม่งั้นถามว่าวันนี้ความสุขของเราคืออะไรครับผม
การแสดงด้านบนใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ
ความสุขของยี่เหรอคะ
อีกอึดใจเดียวเท่านั้นนะคะลูกค้ารบกวนลูกค้านะคะ
แน่นอนคือครอบครัวของยี่ ครอบครัวที่รักสุดหัวใจ
ขึ้นด้านบนได้เลยนะคะหากลูกค้าท่านใดที่ไม่ทันเนี่ยจะต้องรอด้านหน้าสักครู่นะคะ
แล้วก็ การที่ได้กลับมาแล้วก็ อาจจะได้ทำสิ่งที่เรา
จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมและทางทีมงานจะอนุญาตให้เข้าด้านในได้นะ
รัก อีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
อ่ะฝากขอบคุณคนที่เขาติดตามและให้กำลังใจเรามา
คะ
โอ๊ยฝากขอบคุณไม่ต้องฝากเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ตลอด
ขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้ห่างๆยี่รู้ว่าหลายคนน่ะ ส่งกระแสจิตไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยี่ ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปแล้ว ต่อไปเราเดินเดินหน้าต่อไปค่ะ แล้วก็ทุกคนที่มีความทุกข์อยู่ เราเดินต่อค่ะ เราเดินต่อไปอย่างเดียว
โอเคขอบคุณครับ
พี่
พี่จ๋าของน้องครับนี่นะครับพี่หนึ่งสองเก่งมากครับ
แป๊บนึงค่ะตากูบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะเข้าสู่โรงละครนะคะเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามีการแสดงรอบกาล่าในละครเวทีเรื่องพิศวาส The Musical นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ติดขัดชมการแสดงเรื่องพิศวาส The Musical นะคะตอนนี้การแสดงด้านบนใกล้จะเริ่มแล้วนะคะการแสดงด้านบนใกล้จะเริ่มแล้วนะคะลูกค้าท่านใดติดขัดชมการแสดงสามารถขึ้นด้านบนได้เลยนะคะหากลูกค้านะคะที่ไม่ทันรอบการแสดงนะคะจะต้องรออยู่ด้านหน้าสักครู่นะคะจนถึงเวลาที่เหมาะสมและทีมงานถึงจะปล่อยเข้าด้านในได้นะคะ
พี่พี่ยี่กล้องนี้ดีอ่า ตาสาวเช็คค่ะสาวเช็คอ้าว อ่าสาว สาวเช็คได้กาแฟ ไอ้นี่ไง
สำหรับลูกค้าท่านใดที่ติดตามชมการแสดงนะคะ
พี่พี่ยี่ก็อีกรูปหนึ่งครับพี่ยี่พี่ยี่อีกรูปหนึ่งอ่าสาวเช็คอ่าสาวเช็คอันนี้กาแฟมาแล้วอ่า
ละครเวทีเรื่องพิศวาส The Musical นะคะสามารถเข้าด้านในได้เลยนะคะตอนนี้การแสดงด้านบนใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ
โอเคครับ เข้าไปสิปุ้ยเข้าไปสิ ปุ้ยก็ยืน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์